สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าวรรณได้หมี่กะทิค่ะ ที่จริงอ่ะได้ได้แต่เที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้กินสั่งเพิ่นมาค่ะ บัดนี้กะ หิวข้าวกับฟ้าวเข้าเมืองเนาะค่ะ ฝนกะสีมาลือทื่อเท่ามา โอ้ยฟ้าวไปฟ้าวไปฟ้าวมาว่าสิฟ้าวกินกาแฟกะบ่ได้กินค่ะ ก็เลยกลับมากิน กลับมากินไอ้หมี่กะทิอยู่บ้านค่ะ เจ้านี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะ ว่า ว่าสิจอดปั๊มกินกาแฟบ่กล้าเลยค่ะ เพราะว่าโอ้ยเข้าเมือง เดี๋ยวมาทางบ้าน เดี๋ยวมาทางบ้าน มืดตื้อเลยห่วงเฮือนก็เลยบ่กล้า เจ้านี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดขายในหมู่บ้าน สั่งแล้วเพิ่นก็เอามาส่งฮอดเรือนเลย สะดวกสบาย ฟ้าวไปฟ้าวมา อืม บ่ไว้ใจ กลับมาฮอดเรือน กระถางต้นไม้ สองกระถาง เลยนี่ระนาดเลย แซ่บจ้ะ หมี่กะทิเฮ็ด ขั้นตอนหลายกะเฮ็ดบ่เป็น เวลาเขาเจ้าเฮ็ดกะ ป้าวรรณก็สั่งเขาเจ้าเลยค่ะ ลมคักแน่ มื้อนี้ลมจ้ะฝนบ่ปานใด แซ่บจ้ะเพื่อนๆ พริกเหรอ เพิ่นสิใส่ ใส่ถั่วป่นนำค่ะแซ่บ ไปธุระยามใดก็ ฟ้าวไปฟ้าวมา ขังแมวไว้ในบ้าน คันบ่ไว้ในบ้านก็บ่อุ่นใจ เปิดแอร์ให้ ป้าวรรณกะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆที่รับชมคลิปสนับสนุนช่องน้อยๆของป้าวรรณค่ะจังใดกะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของป้าวรรณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ